โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมแก่คนเดิมเพิ่มเติมคือ Rodeo Stampede กับ อี พี ที่เก้ากันแล้วนะครับ ก็ใกล้ อี พี สุดท้ายแล้วเนาะ ก็ จริงๆผมได้ไป เปิด map ออสเตรเลียมานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ไปจับตัวใหม่มาเยอะเลย แต่ประเด็นก็คือ อัดแล้วใช่ไหมครับ เกมหลุด พอหลุดแล้วไง หลุดแล้วก็ต้องมาอัดใหม่ เจริญพร นะ ก็ประมาณนี้ก็ เออคิดว่าจะมาเล่นผิดอัน ผิดอันน้อย ก็เลยคิดว่าจะมาเล่นด่านจูราสสิกกันนะครับ นี่จูราสสิกนี่จูราสสิก เพราะว่าจูราสสิกก็ถ้าผมทำ quest อีกสาม quest ก็คือแบบ ได้ตัวใหม่มาแล้วนะ ก็ถือว่าดี ตอนนี้ผมเสียว ว่าที่อัดคลิปของผมมันจะหลุดมากเลยนะไม่อยากให้หลุดแล้วนะ ถ้าหลุดแล้วเปิดด่านใหม่พอดีนี่ มันไลเกินแล้วนะ บอกแค่นี้แหละ นี่ นี่ผมชอบตัวนี้มาก ได้มันคือตัวตุ่น นี่ครับนี่ตุ่น อือหือ ดูสิตูมอืม ตูมแล้วไง ตูมแล้วหน้ากระแทกต้นไม้ มาดู quest กัน quest ให้ชนไข่อีกสิบเอ็ดใบนะ อะไรเนี่ย โอเค มา เริ่มจาก quest ชนไข่กัน quest basic อย่ามุดดินแมวไม่มุด แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ผมว่าคงไม่หลุดหรอก ใช่ไหม น่าใช่ ดีตุ้มมานี่ งั้นก็บัตรจิบ หวังว่าคงจะไม่มีทีเล็กแถวนี้นะ ถ้าเริ่มโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วก็หนีแล้วด้วย เดี๋ยวขออ่าน quest อันท้ายก่อนนะครับ quest อันท้ายให้ขี่ไทรเซราทอปส์สิบเจ็ดตัว ก็ได้ อ่า นี่ ผมต้องการอัปเกรดบอนโต้เลยจริงๆ แต่คือมันไม่มีบอนโต้ให้อัปเกรดสักทีอะ ไม่รู้ต้องทำไง อยากให้บอนโต้มาชนก้อนหินได้มากเลยนะตอนเนี้ย เฮ้ยไอดอนไอดอนเทอราโนดอน เทอราโนดอนเออนี่นี่ นี่ ชนไปหนึ่งที เก็บไข่ ปลาจะเลย เงา ไม่ถึงด้วย ใช้ตัง ตังเยอะ รวย ไทเวลาท็อปเลยเนี่ย เอา ไทเวลาท็อปล่ะ อยู่นี่อยู่นี่ พุ่งชนไปเลย เฮ้ยจะว่าไปตอนนี้ยังไม่เจอทีเล็กได้ยินเสียง ได้ยินเสียงทีเล็กแล้ว อืม มาอันนี้ อันนี้แมว แล้วก็วาเตโก ไม่รู้เนาะวาเตโกมันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ มันคือมันชนอะไรไม่ได้แต่กรงมันใหญ่มากเลย กรงมันใหญ่มันจะชนอะไรได้โอ้เจอทีเล็กโอ้ไม่ไม่ไม่นบนบนบ โอ้โหขี่ไม่ถึงด้วยเออดีเจริญอุ้ย ทำไมตรงนี้มันดูป่าเถื่อนจัง ช่างมันเถอะ มา เลย ก็ใกล้จะจบซีรีส์นี้แล้วนะครับ ซีรีส์นี้หมายถึงเกม เกม Rodeo Stampede นะ ไม่ใช่ช่องนี้ท่านผู้ชมโปรดเข้าใจด้วย โปรดใช้บลาบลาบลาในการรับชมนะครับ อะไรคือโปรดใช้บลาบลาบลาในการรับชม ช่างมันนะผมมันมัน ไอไอไอ ไอนี่มันบ้านะครับ ช่างมันมีการด่าตัวเองด้วยนะ ซูเปอร์วาเลนบ้าจริงๆไอคนนี้ เอองับงับ บอนโต้ขี่อีก บุ๊บบุ๊บ ไทเฟรท็อป เอา ขี่ไทจะขี่ไทเฟรท็อปได้บอนโต้ไปได้แล้ว โอ้โหมาชนก้อนหินก้อนเดิม ฟื้นมายังไงก็ชนก้อนหินก้อนเดิมเหมือนเดิม มุดดินมุดดินมุดดิน มุดดินตูมระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน เงา เงา แรปเตอร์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  ล็อบเตอร์กุ้งล็อบเตอร์ แมวพุ่งไว้โอ้โหเก็บไข่เก็บไข่ยังเก็บไม่ได้ ไฟแรปเตอร์มันเร็วเกิน เอาตัวช้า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 ๆเอื่อยๆช้าช้าๆเอื่อยๆบอนโต้ แล้วก็ พุ่งมาเลย นบ นบ ผมยังไม่แน่ใจว่าบอนโต้มันชน หินได้หรือยัง มันก็ โอ้โหทำไมมันเลยอ่ะ ชน แมว เอา ไปกดปล่อยมือ มา แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวแม่งท่าเตรียมกระโดดเลยเนี่ย อ้าวอะไรกันครับเนี่ย ดูพลังงานผมดิ พลังงานไม่น่าถึงอะ ไม่น่าทำ quest ใหม่เสร็จนะ เพราะผมมัน ผมอยากรู้จริงเลยว่าไอ้เคสนี้ไอ้ ไอ้ quest นี้คืออะไร คือให้กระโดดเหรอ แงว ก็ไม่ใช่ quest นี้มันคืออะไร ยีดใช่ไหมเลย แมว เกือบโดนเด็ก ทีเล็กเอ้ยทีเล็ก โอม ชน แวว เอาฟาเตโกหน่อยไหมไม่ นี่นี่มันโตมัน ขี่บอนโตขี่บอนโต ปาไปเลย นั่นหรอปะสเตโกสเตโกรู้แล้วสเตโกคืออะไรแม่งอย่างไวเลย สเตโกนี่คือวิ่งอย่างไว ไม่ได้วิ่งอย่างไวอย่างเดียว อย่างไวมากเลย มันกินอะไรได้นะ กี้เห็นเหมือนสเตโกมันกินอะไรได้สักอย่าง จะบอกนะว่าสเตโกกิน กินไดโนเสาร์ได้ ถ้าอย่างนั้นจริงนี่ผมอึ้งเลยนะ แงว โอ้โห หน้าโดนลูกกระบาด โอ้ my god อืมคงไม่ได้เปิดแมปหรอกมั้ง มุดดินชนแมว เฮ้ยไปแล้วตะแนวตะแนวขี่แรปเตอร์ ต่อมาขี่ไทย ผมอยากรู้จริงเลยไอ้ไอ้ quest นี้คืออะไรอ่ะ มันคือ ให้ขี่ไดโนเสาร์ตัวเดียว ไป ที่หนึ่งพันเมตรตัวเดียว แบบ ตัวเดียวนะ เหรอ ว่าไง ผมงงมากเลย quest นี้ ผมเห็นเหมือนสเตแล้วก็ที่ผมสงสัยอีกอย่างนึงก็คือสเตโก มัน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  อ้าว เฮ้ย เนี่ยผมงงมากเลยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ งงมากเลยไอ้ quest นี้มันคือ quest ให้ทำอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ งง มา เล่นจนพลังงานหมดเนี่ยนะ หมดเด่นไปเลยแมว หมดหมดเออ โคตรสมจริงเลย อยู่ใต้ดิน เฮ้ย จำไม่ผิด เท่าที่ผมเรียนมา ใต้ดินเสียงมันจะก้องกว่า บนดินไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมในนี้มัน เสียงมันแบบนี้ ช่างมาเถอะ ตูม อยากรู้ใจจะขาดแล้วเนี่ย ว่าสเตโกมันกินอะไร สเตโก มีไหมนะ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้แอมฉันหรอก บุ๊บ ไทเฟท็อป เงว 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 ชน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 มันชนชนไหมโอ้โหอุกกาบาตโอ้โห อุกกาบาตยังเยอะ นี่นี่สเตโก สเตโกมันกินอะไร สเตโกมันกินอะไร อยากรู้จริงเลย รอบนี้ก็เป็นรอบท้ายแล้ววะเนี่ย ใช่ไหม ผมหมดแล้ว ไม่มี energy ซื้อไหม อันนี้หนึ่งหมื่น นี่ได้ energy เพิ่ม มันก็ลุยต่อ ใช้เงินซื้อ energy ได้ อย่างชอบเลย ลุย มุดนิน ฟุบมุด มุดไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอย่าคานไปงานบวช แล้วก็ถึงด้วย อ้าวสิบเอ็ดนาทีแล้ว เหมือนจะเป็นหนึ่งในรอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เอางี้ผมทำ quest ขี่ไทยให้เสร็จก่อน ถ้าผมทำ quest ขี่ไฟเสร็จขี่ ขี่ไทยไปละท็อปเสร็จ โดนกิน เจริญพร ผมว่านะ ต้องเอาแรปเตอร์แล้วแหละ วีดเพลย์ วีดเพลย์ อืม ไปเลย ไป ไป เลยทำให้เสร็จอีกสัก quest หนึ่งก็จบคลิปได้แล้ว หน้าปกคืออะไร นี่ไง คีรับ คีรับเตอร์ โอ้โหโหชน เจริญพรญาติโยม เงวไป พุ่งมาเลยแฟวแววปะแจว ผมบอกเลยว่าทีเล็กเนี่ยไม่ได้แอมเลย ไม่ใช่ท่าโดดเนาะ ที่ผมสต็อกไว้เพราะอะไรเหรอ ผมจะปรับนิ้วได้ ปรับนิ้วให้มันอยู่ตรงกลางอะ เพราะว่าแบบ จะได้ไอ้นี่ขึ้นพันสองร้อยเมตรใช่ไหม ได้ได้ได้ ได้พันสองร้อยเมตร อันนี้ไงจริงด้วย ถ้างั้นก็เปิดแมปใหม่ได้ เปิดแมปใหม่ได้ ชนเลย ไม่สน ไม่แคร์ นี่ลองไปเปิดแมปใหม่กันดีกว่า ใช่เปิดแมปใหม่ไหม ใช่ อ้าว มันอัปเกรดแล้วเหรอ นี่ไงบรันเตอร์ อัพ อัปเกรดบรันเตอร์ อัพ อ้าว เออ อัพได้แล้ว เงา บันเตอร์ ทำไมผมต้องอัปเกรดบันโตเหรอ ก็ แป๊บนึงครับ อ๋อ คืออันนี้ผมเลยมาแล้ว โอเค โอเค นี่สิ ไป เลย quest มันให้ทำอะไร ไม่รู้ ที่แน่คือน่าจะมีชนแน่ๆอย่างหนึ่ง ไปเลย โอ้แรปเตอร์ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ เอา เอา ชน ชน เฮ้ย ลืมดู quest quest อืม ขี่กิฟฟินสี่ตัว แล้วก็มีขี่ สัตว์ห้าชนิด สอง ต่อมา อีกกวางยงยงอยู่ไหน มีกวางอีก นี่ไงกวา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 ง วีกวาง ต่อมา ไอ้นี่ อีกตัวหนึ่งมัน มีกิฟฟินกิฟฟิน กำลังหามากำลังหามา กำลังหามา อ้าว มี quest ได้ขี่กิฟฟินสี่ตัวไม่ใช่เหรอ ช่างมัน มาให้ขี่กิฟฟินหรือให้ทำอะไรกิฟฟิน อ๋อ ชนกิฟฟิน เนื้อขี่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาชนไอ้นี่ ชน โอ้โห แหลกมากเลย สิบห้านาทีแล้วคลิป โอ้ย บันไลเกินแล้ว ช่างมันเอาคลิปยาวๆไปหน่อยก็ได้ คลิปนี้ มันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อย นี่แหละตัวสแลม ฟินิกไป เงา ทำไมล่ะ ไอ้ฟินิกถึงเป็นตัวสแลม นี่อ่ะ อยู่ไหนเอ่ยกิฟฟิน โอ้ยไม่เจอกริฟฟิน เมื่อกี้ผมเจออะไร เมื่อกี้เหมือนผมเจอตัวใหม่แฮะ มันขึ้นว่านิวอะ ช่างมันไม่ทันก็ไม่เป็นไร มันจะเป็นรอยป้ายไม่ทันก็ไม่เป็นไร ตอนแรกกิฟฟิน คุณกิฟฟินอยู่ไหน เออ ว่ะ กิฟฟินอยู่ไหนวะ ปัด ปัดจุบโอ้โหกิฟฟินอยู่นี่ โอ้โหกิฟฟินกินนกฟีนิกซ์ได้ สุดยอด นั่นฟีนิกซ์เลยนะนั่น เมื่อกี้ท่านผู้ชมคงเห็นแหละ กิฟฟินกินนกฟีนิกซ์ได้ ยอด ยอดแห่งความประเสริฐ กิฟฟินกินนกฟีนิกซ์ได้ครับ อ้าวทำไมผมไม่ขี่ไอ้ตัวนั้นวะ ช่างเถอะ เจ้า เงี้ยว เงี้ยวโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ เออลงจอดลงจอดพอดี เงี้ยว ฟีนิกซ์ อืมเมื่อไหร่ผมจะชนแกฟฟินอีกกิฟฟิน ลิ้น โอ้ย มาตัวนี้ ผมน่าจะชนได้นะ กิฟฟินอยู่ไหน กิฟฟิน ไม่มีกิฟฟินเลย ไม่มีกิฟฟินจริงๆอ่ะ โอเค ไม่มีกิฟฟิน โอ้เกือบตกเกือบตกแป๊บหนึ่งขอปรับนิ้วก่อน ขอปรับนิ้วก่อนให้มันอยู่ตรงกลาง ชน เอ้ย มันแหลกอะท่านผู้ชมมันแหลกมากเลยในคลิปอาจจะดูไม่แหลกนะจริงๆแหลกมากเลย งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้เลยแล้วกันนะครับ โอ้ย แหลกเหลือเกิน ไม่เอาตัดดีกว่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย